มาครับคุณผู้ชมรีบดูรีบโทรมาก่อนจะติดจองนะครับคันนี้ตอนนี้ไมล์น้อยสุดแล้วครับกับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ได้เป็นปี สองพันยี่สิบ ฮะคุณผู้ชมได้รถปี ยี่สิบ ไปใช้เลยนะกับเลขไมล์เพียง ห้าหมื่นสี่พัน โลครับแล้วเอาไปผ่อนอยู่เพียง หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทตลอดอายุสัญญานะครับเพราะฉะนั้นห้ามพลาดการดูคลิปนี้ด้วยประการใดๆทั้งปวงครับถ้าพี่ๆหา Vios ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับและอยากได้เป็นสีขาวอยู่แล้วนะครับปี ยี่สิบ ฮะไมล์ ห้าหมื่นสี่พัน โลครับและไม่ต้องกังวลนะครับปีใหม่จะต้องใช้เงินออกรถจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะไม่ต้องครับฟรีดาวน์ได้ครับพี่ผ่อนตามนี้เลยนะครับแล้วพี่ไม่ต้องมาผ่อนงวดอา ตอนสิ้นปีนะครับไปผ่อนอีกทีนู่นเลยฮะเดือนกุมภาปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นปีใหม่เนี่ยพี่เอารถไปขับฟรีๆก่อนได้เลยเอารถไปพาลูกไปเที่ยวเอารถไปพาแฟนไปเที่ยวต่างจังหวัดก่อนได้เลยนะครับไปผ่อนอีกทีนึงเดือนกุมภาคุ้มๆเลยใครสนใจอยู่ตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบนะครับผมรีวิวให้ดูละเอียดทุกซอกทุกมุมเกรด A เดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่สนใจ Vios มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะฮะ อยู่กันกับผมครับ บิว Vios มือสอง พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ ตามต้นคลิปที่ผมบอกไปเลยนะ รีบดูรีบตัดสินใจกันนิดนึงนะครับ ในเรื่องของตัวรถยนต์ที่เข้ามาใหม่คันนี้คุณผู้ชมครับ ไฮไลท์สุดๆ ถ้าเราหา Vios นะครับที่มีความอึดถึกทนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ และคันนี้ได้มาในเรื่องของปีนะไมล์ครบทุกอย่างและราคาที่ค่อนข้างจะถูกนะฮะคุณผู้ชมครับ กับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบ ครับแล้วเลขไมล์เพียง ห้าหมื่นสี่พัน โลคุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่ผมบอกไปครับตามนี้เลยฮะได้เป็นปี ยี่สิบ สีขาวไมล์น้อยครับกับราคาที่ขายอยู่เพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ได้ไหมหลายคนตั้งคำถามแน่นอนครับว่าฟรีดาวน์ได้นะครับฟรีดาวน์นะฮะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทเนี้ยเป็นเรทดอกเบี้ย เจ็ด ปีนะครับตลอดอายุสัญญานะครับคุณผู้ชมจริงๆเนี่ยเราสามารถผ่อนได้ตั้งแต่ สี่ ปี ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปีได้หมดแล้วแต่เราจะเลือกแต่ค่างวดมันก็จะสูงขึ้นนะฮะค่างวดมันจะสูงขึ้นกับปีที่มันผ่อนลดลงนะครับแล้วแต่พี่ๆสะดวกว่าอยากจัดกี่ปีค่างวดเท่านี้ไหวไหมเงินเดือนเนี่ยเหลือพอไหมกับการผ่อนค่ารถประมาณนี้อ่ะมันก็จะมีหลายองค์ประกอบเข้ามาเกี่ยวข้องยังไงก็แล้วแต่ใครสนใจนะครับรีบนิดนึงติดต่อเข้ามาได้ฮะเบอร์โทรหน้าคลิปครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับยินดีให้บริการนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมรีวิวให้พี่ๆดูได้ละเอียดเลยทุกซอกทุกมุมไล่เช็คโครงสร้างกันนะครับว่าเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าแต่ทุกคันผมบอกได้เลยว่าเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ห้า ดาวเกรด A ครับเพราะว่าเราจะมีการตรวจสภาพรถนะครับโดยบริษัท Third Party นะครับก็คือบริษัทด้านนอกเนี่ยใช้มาตรฐานสากลนะครับเข้ามาตรวจรถให้เรานะครับก็ธนาคารเนี่ยแหละฮะเป็นคนส่งมาตรวจนะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับขออีกทีนึงเมื่อกี้ลิ้นพัน ส สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับขึ้นใบ cer มีใบ cer ออกให้ขึ้นเว็บไซต์ให้นะครับอย่างเป็นทางการเลยทุกอย่างขึ้นเว็บไซต์ของธนาคารนะครับตรงนี้เราจะสบายใจได้ในเรื่องของรถของเราเนี่ยในเรื่องของโครงสร้างหรือเลขไมล์เนี่ยไม่มีการกลับกันกรแน่นอนแล้วโครงสร้างเนี่ยเดิมเกรด A ไม่มีชนแน่นอนนะครับตรงนี้ธนาคารเขาก็การันตีมาเองด้วยอ่ะตรงนี้ก็สบายใจได้นะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ครับกับ Vios รุ่น Mid ตัวรองท็อปออปชั่นครบๆเบาะเป็นหนังเรียบร้อยมีจอทัชสกรีนตรงกลางครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะดิสเบรกสี่ล้อเบรก เอ บี เอส มีให้ครบทุกอย่างแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้รถยังปรับสภาพอยู่นะครับก่อนยังก่อนคือง่ายๆมันยังไม่เสร็จดีนะครับแต่ผมอยากจะต้องถ่ายรีวิวให้พี่ดูก่อนเพราะว่าถ้าช้าเนี่ย พี่ๆไม่ทันแน่รถใหม่แค่ ห้าหมื่น โลตอนนี้มีอยู่แค่คันเดียวและได้เป็นสีขาวแล้วได้ปี ยี่สิบ ด้วยนะครับไม่อยากให้พลาดเพราะฉะนั้นตามมาดูคลิปนี้ต่อให้จบนะครับอ่ะปะนะเริ่มที่ด้านหน้าก่อนนะครับตามที่ผมแจ้งไปนะครับปี ยี่สิบ เนี่ยโฉมตัวมิดเนี่ยไฟหน้าเขาจะเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นลูกแก้วกลมๆใสๆแบบนี้ นี่ นะครับไฟหน้านะครับไม่มีรอยกระเทาะของเศษหินเศษอะไรเลยนะครับกันชงกันชนหน้านะครับเรียบเนียนเสมอกันนะครับมีบ้างเล็กน้อยในเรื่องของรอยสะเก็ดหินนิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ยอันเนี้ย เดี๋ยวก็เก็บงงเก็บงานให้นะฮะเนี่ยตะเข็บเดิมๆเลยคุณผู้ชมดูนะเนี่ยเวลาดูรถนะครับคุณผู้ชมสีนะครับเห็นรอยตะเข็บตรงนี้ไหมคุณผู้ชมที่มันเป็นคล้ายๆเหมือนแบบว่ามีรอยขรุขระตรงเนี้ยอันเนี้ยคือเดิมๆมาจากป้ายแดงมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าไอเหลี่ยมเล็กๆตรงเนี้ยขอบตรงเนี้ยมันไม่มีมันไล้ไปหมดเลยเนี่ยคุณผู้ชมรู้ได้เลยว่าคันนี้มันทำสีกันชนหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เดิมๆเลยคุณผู้ชมเนี่ย รอยตะเข็บแล้วก็รอยตัว เขาเรียกอะไรอะเส้นๆตรงนี้ที่ยังมีครบๆอยู่แบบนี้ตามขอบเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสอง layer อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอยู่คมๆแบบนี้เลยนะสวยมากไมล์ห้าหมื่นสี่พันโลแก้มเดิมๆไล่เคาะ ไล่เคาะได้หมดบางๆนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะฝากระโปรงฝากระโปรงเรียบเนียนครับไม่มีรอยสะเก็ดหินอะไรทั้งสิ้นเหลี่ยมสันคมชัดได้รถสีขาวปียี่สิบด้วยนะเลขไมล์ห้าหมื่นสี่พันโลนะครับจะไปหาจากไหนนักหนาผมพูดตรงๆ คลิปก่อนหน้านี้ถ้าพี่ๆได้เห็นกันนะครับมันจะมีสีบอลเงินนะประมาณ สองคัน สามคันนะครับเลขไมล์ประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่น โลเนี่ยผมขายไปหมดเรียบร้อยแล้วนะนะครับตอนนี้นะครับถ้าพี่หาเลขไมล์น้อยๆไมล์ห้าหมื่นไมล์หกหมื่น เจ็ดหมื่นเนี่ยตอนนี้คันนี้ไมล์น้อยสุดแล้ว ห้าหมื่นสี่พัน โลแล้วได้ปี ยี่สิบ ด้วยในราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เรียกว่าไม่มีอะไรไม่คุ้มเลยนะฮะถ้าหา Vios อยู่นะครับแล้วชอบสีขาวผมเชียร์มาคันนี้ก่อนคันแรกนะครับเพราะฉะนั้นรีบติดต่อมานะครับเบอร์โทรหน้าคลิปเลยฮะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับบิวเพชรยนต์โทรมาได้ครับ add ไลน์ได้นะครับเป็นเบอร์ส่วนตัวแล้วก็เป็นไลน์ส่วนตัวผมเองเลยนะครับแม็กเดิมโรงงานครับเป็นแม็กขอบสิบห้านะครับเป็นอ่าเขาเรียกว่าอัลลอยรมดำปัดเงานะครับดิสเบรกมีให้ทั้งสี่ล้อเลยสำหรับตัวรุ่น Mid ตัวรองท็อปนะครับดิสเบรกสี่ล้อในเรื่องของระบบความปลอดภัยในเรื่องของระยะการเบรกเนี่ย สบายใจได้ในเรื่องของการที่มีดิสเบรกสี่ล้อนะครับยางครับยางตัวนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขอส่องให้ดูนิดนึงก่อนว่ามันเป็นยางปีอะไรนะเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตรงเนี้ยดอกยางร่องยางเนี่ยเดี๋ยวผมดูให้ใหม่นะครับตรงนี้เรื่องยางจริงๆเนี่ยดอกมันเหลือเยอะนะเพราะว่ารถมันใช้งานมาน้อยคุณผู้ชมดูเนี่ยดอกยางร่องยางเนี่ยมันเหลือเยอะอยู่นะแต่มันเป็นปียี่สิบเอ็ดนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ดีกว่าเนาะอ่ะก็ไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยวใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อครับดูฮะเดิมๆฮะตะเข็บเม็ดอาร์ค ตัวเบ้าโช้คครับมีสี mark โรงงานอยู่ปกติทั่วไปซุ้มล้อไม่มีแบบว่ารอยแกะรอยแงะอะไรนะครับซีลก็เดิมๆอ่ะประมาณนี้นะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆนะก็คมชัดนะครับ กระจกมองข้างครับเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับก็เดิมๆครับสเปคเดิมโรงงานเลยนะครับกระจกบานหน้า Toyota นะครับเป็นกระจก acoustic glass นะครับกระจกนิรภัยซับเสียงสองชั้นนะครับก็เดิมๆมา เดิมๆมาจากป้ายแดงนะครับตอนเป็นป้ายแดงเนี่ยค่อนข้างจะแพงอยู่นะสำหรับ Vios ตัวนี้นะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับวันนี้เอาไปเลยครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน หายมาครึ่งหนึ่งนะครับราคาหายมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับก็คุ้มๆนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าได้เลขไมล์ห้าหมื่นด้วยนะฮะแล้วก็ได้ตัว ปียี่สิบไปใช้ด้วยนะครับก็ค่อนข้างจะคุ้มเลยฟิล์มก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับกระจกบานเดิมโตโยต้าทุกบานเลยนะครับคันนี้ ถอดเบาะคนขับไปอยู่นะอย่างที่ผมบอกไปนะครับยังสปาไม่เสร็จเบาะคนขับถามว่าทำไมต้องถอดนะครับเบาะทุกอย่างเนี่ยแหละทุกผู้ชม เวลาขึ้นเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมดูเบาะคนนั่งเนี่ย แน่นตึบเลย นะเนี่ยดูดิผมจับไปอ่ะรถคือแบบใหม่กิ๊บเลย นะครับเนี่ยแน่นตับเลยเบาะคนขับเนี่ยจะไปทำในเรื่องของปีกเบาะเวลาขึ้นลงนะครับมันจะยับนะเราก็แค่ไปไปขึงหนังให้มันตึงขึ้นกว่าเดิมแค่นั้นเองไปหนุนเพิ่มเติมนะฮะก็จบแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ถือว่าโอเคเป็นแทบทุกคัน Vios ถ้าเกิดว่าใครติดตามช่องผมอยู่นะครับ บิว Vios มือสองเนี่ยผมถ่ายรถเข้าใหม่ให้ดูนะครับก็จะต้องถอดเบาะทำสปาให้อยู่แล้วนะครับจริงๆไอ้ฝั่งนี้ก็ถอดมาแล้วเขาเพิ่งเอามาใส่เพราะว่าผมต้องถอดหมดแหละทั้งคันน่ะด้านหลังก็เหมือนกันจะต้องดูดฝุ่นให้นะครับดูดฟงดูดฝุ่นอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับส่งมอบรถทั้งทีนะครับมันต้องกริปนะสภาพประมาณนี้เลยเดี๋ยวใส่เบาะคนขับก็จบแล้วนะฮะคันนี้ล้างขัดสีอีกทีหนึ่งนะครับภายในเอี่ยมๆจอกลางทัชสกรีนมีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับแอร์ออโต้พวงมาลัย multifunction หุ้มหนังนะฮะไมล์ห้าหมื่นสี่พันโลคุณผู้ชมดู ตัวในเรื่องของอาเขาเรียกว่านะความสึกหรอของพวงมาลัยเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยนะฮะกิ๊บกิ๊บเลยหัวน็อตครับเดิมๆเดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูให้นิดนึง นี่ ดูหัวน็อตเสาบีครับ ไม่มีรอยขยับเลยนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับตลอดอายุสัญญานะ rate ผ่อนนี้นะปียี่สิบแท้ๆนะครับเดิมๆไม่ลอกไม่ถลอกได้ปียี่สิบแท้ไปใช้เลย นะค่อนข้างจะค่อนข้างจะคุ้มอ่ะนะคุณผู้ชมได้ปียี่สิบไปใช้แล้วก็ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทอ่ะตลอดอายุสัญญาเนี่ยนะครับผมมองว่าคุ้มมากดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยสำหรับลูกค้านะครับที่เครดิตดีมีให้นะ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าถ้าเป็นอาชีพข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทนะครับรับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมเนี่ยก็ได้เรทนี้ไปเลยนะได้เรทนี้ไปเลย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆดูฮะ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆคมๆทุกเม็ด นะครับเดิมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมถ่ายรีวิวเนี่ยตามคอนเซ็ปต์ผมอยู่แล้วนะครับก็ให้พี่ๆได้เห็นเหมือนกับว่ามาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดผมเข้าใจได้บางคนอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาดูรถอาจจะไกลหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถดูในคลิปนี้ให้ละเอียดได้เลยนะครับถ้าจะให้ละเอียดจริงๆพี่ไม่ต้องกอครับพี่ดูไปเรื่อยๆฮะผมถ่ายรีวิวให้พี่ดูละเอียดทุกซอกทุกมุมนะครับถ้าพี่หารถจริงๆนะครับพี่ดูให้ละเอียดครับพี่จะได้เคลียร์เลยว่าคันนี้พี่ซื้อไปสบายใจนะครับใช้ไปอีกสิบปียี่สิบปีนะครับรถซื้อทั้งทีนะครับดูกันให้ดีนิดนึงไม่ใช่บอกว่าดูแต่รูปอะนะครับดูแต่รูปไม่เห็นสวยข้างนอกอะผมทำให้ได้หมดแหละสวยข้างนอกอะแต่สวยข้างในเนี่ยแบบเนี้ยรอยครีบระบบโรงงานเนี่ยพี่พี่ไม่ได้เห็นกันแน่นอนไม่มีใครเขาเปิดออกมาแล้วก็ถ่ายรูปให้พี่ดูถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นดูกันให้ละเอียดครับรอยครีบระบบโรงงานมีให้ดูครบถ้วนแบบนี้นะครับครีบระบบโรงงานคืออะไรผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปอยู่แล้วนะครับตัว robot โรงงานนะครับคีบตัวถังไปจุ่มสีและปล่อยออกมามันจะทิ้งรอยนี้ไว้ นะครับอันนี้คือเดิมๆถ้าไม่มีแสดงว่ารถมันโดนพ่นสีทำสีมาจะด้วยเหตุผลอะไรก็ไปว่ากันเอาเองนะครับตามนี้เลยนะแจ้งกันไปตรงๆอย่างเงี้ยเดิมๆซื้อไปสบายใจนะครับซื้อกับบริษัทใหญ่ๆอย่างเพชรยนต์เนี่ยเราได้รางวัลที่หนึ่งประเทศด้วยนะ Champion of the Year นะครับในเรื่องของคุณภาพรถโดยตรงเลยนะครับเพราะว่ารถทุกคันตามที่ผมแจ้งไปเนี่ยจะต้องตรวจสภาพรถเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับมันจะขึ้นแพลตฟอร์มให้ธนาคารตรงนี้เอาไปวัดคะแนนนะครับทุกคันที่เราส่งตรวจนะครับที่ที่ธนาคารมาตรวจนะครับเราได้ห้าดาวเกรด A ทุกคันพูดง่ายๆคือลูกค้าเนี่ยได้รถคุณภาพเกรด A ทุกคันจากเราไปนะครับธนาคารก็เลยออกรางวัลตัวนี้ให้นะครับจาก สามพัน บริษัททั่วประเทศนะแข่งขันกันนะครับบริษัทเพชรยนต์เราได้ที่หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของคุณภาพเนี่ยพี่ๆสบายใจได้เลยเคลียร์ๆนะครับทุกคันผมคัดมาให้เรียบร้อยแล้วและคันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องไม่ต้องกังวลเลยเลยได้ปียี่สิบได้เลขไมล์ ห้าหมื่นสี่พัน โลมือเดียวจากป้ายแดงด้วยนะครับสบายใจได้นะอ่ะมาดูท้ายต่อนะครับท้ายไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับสีผิวพรรณต่างๆเรียบเนียนเสมอกันโลโก้ Vios โลโก้ Toyota ติดตั้งอยู่ครบถ้วนพร้อมกับมีกล้องถอยให้เรียบร้อย นี่กล้องถอยมีให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมพาไปเล่นในฝั่ง อ่าภายในอีกทีหนึ่งนะครับไล่ดูโครงสร้างก่อนฝาท้ายครับสิ่งที่ต้องดูฮะหัวน็อตครับนี่ไม่มีขยับนะครับน็อตไม่มีขยับนะซีลอเล็บจิกเข้าเห็นไหมฮะ รอยซีลอเล็บจิกเข้าแบบนี้นะครับทั้งสองฝั่งเลยน็อตไม่มีขยับ อ่า เหลี่ยมคมๆแบบนี้นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คสปอตทั้งหลายนะตามตูดเนี่ยนะฮะร่องน้ำในด้านหลังเนี่ย นะครับเดิมๆเลยนะครับด้านในครับคานด้านหลังครับเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมๆฮะโรงงานเลยครับไม่มีรอยแกะรอยแงะอะไร นะครับเดิมๆมาทุกจุด นะฮะด้านหลังครับเปิดขึ้นมาครับหลุมเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะมีให้ครบถ้วนหมดเลยนะครับยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นเลยคุณผู้ชม นะฮะยางอะไหล่นี้ใหม่กริบเลยไม่เคยลงพื้นเลยซีลครับเปิดขึ้นมาปั๊บซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่ครับลากยาวไปจนถึงด้านในเม็ดองเม็ดอาครบๆนะครับแล้วก็แผ่น damp ครับไอตัวเหล็กแผ่นเหล็กนี้เขาเรียกแผ่น damp ก็ติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะครับหลุม ในตัวหลุมยางครับนี่แผงตั้งท้ายซีลทางมะพร้าวจะต้องเป็นสีขาวเปลือกไข่แบบนี้ นะครับสีขาวเปลือกไข่แบบนี้ลากยาวมาครับ สวยๆครับ อ่า เปิดฝั่งนี้ให้ดูนะครับสวยๆเดิมๆเลยลากยาวมาซีนทำมะพร้าว อ่า ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ในเรื่องของโครงสร้างด้านหลังนะครับเดิมๆหมดเลยทุกจุดอ่านะเดี๋ยวพาไปวนดูฝั่งขวานะครับผิวพรรณฝั่งขวานี่เหลี่ยมสันตัวรถให้ดู อ่าหลายๆมุมนะครับดูมุมกว้างเห็นไหมฮะความเงาความงามของรถเอามาดูเหลี่ยมนิดนึง นะครับเหลี่ยมเดิมๆครับเห็นไหมฮะ เหลี่ยมเดิมๆไม่มีบุ๋มไม่มีบุ๋มอะไรเลยนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับกระจกโตโยต้า ทุกบานอ่ะเคลียร์นะครับเคลียร์เคลียร์ทีละจุดเบาะด้านหลังเนี่ยคุณผู้ชมดูดิรถเลขไมล์ห้าหมื่นโลเนี่ยดูยังไงบ้างองค์ประกอบดูเบาะครับดูความสึกหรอของพวงมาลัยครับเดี๋ยวพาไปดูแป้นเบรกแป้นคันเร่งฮะถ้าไมล์น้อยๆอย่างเงี้ยนะแล้วแบบว่า อ่าอยากดูว่ากอไม่กอนะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งเนี่ยถ้ามันมันสึกร่อยหรอมาเนี่ยแสดงว่าโอ้โหรถใช้มาเยอะแล้วนะเนี่ยคุณผู้ชมดูเบาะดินะเบาะแน่นตับเลยนะครับสบายใจได้พี่อย่างหนึ่งแล้วเนี่ยรอยคีบระเบาะโรงงานนะครับติดตั้งอยู่ครบถ้วนสบายใจได้ในเรื่องของโครงสร้างครับฝั่งนี้ไม่ฝั่งสองฝั่งแล้วครบๆเลยไม่มีการชนมาแน่นอนนะครับในราคานี้คุณผู้ชมได้ปียี่สิบ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับเอาเรทนี้ไปใช้ได้ปียี่สิบได้ไหมห้าหมื่นนะอย่างก็น้องๆป้ายแดงใครๆก็รู้อยู่ถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมรถ Vios เนี่ยผลิตมานานแล้ว นะครับอย่างน้อยๆคันนี้ก็สี่ปีถูกไหมฮะปัจจุบันปีสองพันยี่สิบสี่ สี่ปีใช้งานแค่นี้คุณผู้ชมมันจะไม่น่าใช้ตรงไหนล่ะถ้าเราหา Vios ไว้ใช้อยู่นะครับอย่าพลาดครับคันนี้บอกได้เลยนะครับสวยกิ๊บเดี๋ยวพาไปดูท้ายคลิปเนี่ยสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดฝากระโปรงหน้ารถดูด้วยดูสภาพหน้าห้องเครื่องด้วยนะครับทีนี้เบาะฝั่งนี้ไม่มีข้อดีคืออะไรครับข้อดีคือเราจะได้ดูโครงสร้างตัวในครับนี่หัวน็อตพวกนี้หลุมนะฮะอ่ารูน็อตเนี่ยมันจะไม่เคลือบสารกันสนิมนะครับถ้ารถมีการจมน้ำมานะครับเนี่ยพวกไอ้พื้นรถเนี่ยไม่เหลือแล้วนะครับไม่เหลือแล้วยุ่ยหมดแล้วนะครับน็อตเนี่ยข้างในเนี่ยสนิมกินหมดแล้วนะครับอันนี้เดิมๆครับ เดิมๆครับเกลียวน็อตข้างในเนี่ยเดิมๆหมดเลย นะครับและเลขไมล์ดูยังไงครับดูแป้นเบรกแป้นคันเร่งครับเห็นไหมฮะแป้นเบรกแป้นคันเร่งเนี่ยไม่สึกไม่หลอเลยนะครับเนี่ยเดิมๆหมดเลยนะเหลี่ยมไอ้พวกขอบสันต่างๆเนี่ยคมๆเลยนะครับด้านในฮะหัวน็อตไม่มีรอยสนงสนิมอะไรทั้งสิ้น นะครับกิ๊บกิ๊บหมดเลยทุกจุดอ่าเนี่ยคุณผู้ชมสบายใจได้นะครับอันนี้คือขั้นตอนแรกในการเช็ครถนะครับขั้นตอนที่สองคืออะไรฮะก็ผมตรวจสภาพรถให้ไงครับสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดพี่ๆสบายใจได้ครับเนี่ยน็อตเดิมๆสติกเกอร์ลมยางสติกเกอร์ลมยางไนโตรเจนครบถ้วนหมดทุกอย่าง นะครับให้ดูทุกซอกทุกมุมแบบนี้สบายใจได้นะครับคุณผู้ชมพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดออกรถได้นะครับมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่นะครับแล้วซื้อวันนี้นะคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะว่าเอ้ยเดี๋ยว ปีใหม่ต้องใช้เงินเยอะจะต้องจ่ายค่างวดหรือเปล่าไม่ต้องกังวลครับซื้อวันนี้พี่จะผ่อนอีกทีนู่นนะฮะประมาณกุมภาปีหน้าเลยนะประมาณกุมภาปีสองห้าเลยนะครับก็คือปีหกแปดนู่นแหละครับยาวๆเลยนะครับไม่ต้องกังวลครับในเรื่องของการผ่อนการอะไรและรถเนี่ยไม่ต้องใช้เงินออกนะพี่เอาไปวิ่งก่อนได้เลยนะสองเดือนฟรีๆนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้นะครับตรงนี้ก็คือฟรีดาวน์นั่นเองนะครับอ่ะสตาร์ทเครื่องให้ดู เชื่องเดียวติดนะครับดูเลขไมล์ครับ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย โลคุณผู้ชม คุ้มไหมนะในราคานี้ครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ครับนะได้ปี ยี่สิบ ไปใช้ผมมองว่าโคตรจะคุ้มนะครับใครสนใจอยู่รีบด่วนๆครับรีบดูรีบโทรมานะครับเพราะว่า ถ้าพลาดก็คือไปเลยติดจองก่อนนะครับก็จบข่าวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจอยู่นะครับรีบโทรเข้ามาพูดคุยกันครับจอกลางทัชสกรีนมีให้เรียบร้อยครับใส่แผ่น ดี วี ดี ได้นะครับรองรับ T-Link นะรองรับในเรื่องของ ยู เอส บี นะครับบลูทูธได้นะครับ Air Auto ครับนี่เกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบเจ็ด speed นะครับมีกล้องถอยให้นะเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดู เดี๋ยวผมเหยียบเบรกก่อน นี่ อ่ามีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะถอยรถไม่เก่งหรืออะไรก็แล้วแต่สมัยนี้นะครับมีกล้องถอยไว้ก็ชื่นใจนะสบายใจได้นะครับ traction control ครับการลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีมีให้เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกันนะครับประมาณนี้นะครับในเรื่องของออปชั่นฟังก์ชันความสวยงามของตัวรถนะฮะหลังคงหลังคาไม่มีรอยเจิมครับมือเดียวจากป้ายแดงครับโครงสร้างเดิมๆเกรด A นะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อหน้าห้องเครื่องกันคุณผู้ชมว่าสวยเดิมขนาดไหนหัวน็อตฝากระโปรงจะเคยขยับมาไหมตามไปรับชมต่อครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับโอ้โหคุณผู้ชมดูไมล์ห้าหมื่นสี่พันโลห้องเครื่องคือแบบใสสะอาดกิ๊บกิ๊บนะครับเครื่องยนต์ครับ Duo วี วี ที ไอ นะฮะสี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยแปด แรงม้าครับได้สูงสุดถึง อี แปดสิบห้า ในเรื่องของเชื้อเพลิงนะครับแต่ส่วนมากก็ เก้าสิบห้า ครับเบนซิน เก้าสิบห้า โซฮอล์ เก้าสิบห้า ยาวๆครับใช้แบบนี้ดีกว่านะครับห้องเครื่องแห้งสนิทครับไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมไอ้พวกอ่าสีมาร์กโรงงานอะไรพวกนี้นะครับก็ติดตั้งอยู่ครบถ้วนยังมีให้เห็นอยู่นะครับเนี่ยสีเขียวสีเหลืองสีชมพูนะครับห้องเครื่องคือเดิมๆเลยคุณผู้ชมครับที่สำคัญนะฮะเดี๋ยวพาไปอะไรเดี๋ยวพาไปดูนะอ่านี่ดูก่อน ฟังเสียงเครื่องยนต์ไปในตัวนะครับ ที่สำคัญคุณผู้ชมครับนี่ฮะ ฝากระโปรงครับเดิมแท้โตโยต้าครับซ้ายมือมาครับฝากระโปรงครับน็อตไม่มีขยับครับเหลี่ยมน็อตไม่มีขยับเลยนะครับมีดำๆบ้างเพราะว่ายังไม่ได้ล้างความสะอาดให้ดีนะครับเดิมๆครับคุณผู้ชมฝากระโปรงไม่เคยขยับฮะเบ้าโช้คครับสติกเกอร์มอกไม่มีลอกไม่มีถลอกครับเม็ดอาร์คนะฮะครบทุกเม็ดไม่มีแกะไม่มีแงะเรื่องของตะเข็บคานครับแก้มครับน็อตเดิมๆไม่มีขยับนะฮะเดี๋ยวล้างฉวีวรรณอะไรให้เรียบร้อยแล้วสวยเอี่ยมกว่านี้อีกครับเพราะฉะนั้นรีบครับรีบติดต่อมาครับเบอร์โทรหน้าคลิปเลยฮะศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดครับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการฮะไฟหน้าครับไทยโคยโตะเดิมแท้จากป้ายแดงนะครับนี่คานเดิมๆ เดิมๆหมดเลยนะครับดูกับผมดูให้ละเอียดฮะเช็ครถกันให้แบบว่าชัวร์ๆดูคลิปเดียวแล้วตัดสินใจได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่ไม่ตัดสินใจนะฮะ ไม่ห้าหมื่นโลอ่ะพี่ราคาเนี้ยปียี่สิบพี่ง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลยถ้าพี่หา Vios อยู่นะครับถ้าเป็นคนชอบ Vios อยู่ถ้าหา Vios ไว้ใช้งานอยู่อย่าพลาด คันนี้อย่าพลาดด้วยประการใดทั้งปวงนะครับก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยถ้าเกิดว่า เราเป็นคนที่กำลังจะหา Vios ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องว่าจะปีใหม่แล้วจะต้องใช้เงินไม่ต้องครับพี่พี่ไม่ต้องใช้จ่ายอะไรสักบาทเดียวนะครับพี่ไม่ต้องใช้เลยค่างวดรถเดี๋ยวจะต้องผ่อนสิ้นปีไหมคุณบิวไม่ต้องครับพี่พี่ไปผ่อนนู่นเลยฮะเดือนประมาณเดือนกุมภาครับต้นเดือนกุมภากลางเดือนกุมภานู่นเลยฮะใช้ไปอีกเดือนกว่าๆสองเดือนนะครับฟรีๆพี่เอารถขับไปกลับเชียงใหม่ ลงเหนือล่องใต้ก่อนได้เลยในช่วงปีใหม่นะขับไปเที่ยวต่างจังหวัดก่อนได้เลยนะครับรีบนิดนึงครับไมล์ห้าหมื่นสี่พันโลรอคุณอยู่นะครับถ้าช้ามันไปก่อนแน่นอนครับสเปคแบบนี้นะครับไปไวมากๆนะเพชรยนต์เดือนหนึ่งเราขายรถเนี่ย ร้อยหกสิบคันนะเดือนล่าสุดหนึ่งร้อยหกสิบหกคันเดือนก่อนหน้านี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคันนะครับมันจะไปไวมากนะครับเพราะฉะนั้นฝากนิดนึงนะครับถ้าพี่ๆสนใจอยู่รีบโทรมาครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ครับผู้จัดการฝ่ายขายนะฮะยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับยินดีให้บริการครับก็ฝากไว้อีกรอบหนึ่งครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบ นะครับเลขไมล์ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย โลกับราคาที่ขายเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทตลอดสัญญานะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับสวัสดีครับ